มานี่หน่อยปิ๊บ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 อ้าว ขี่โชว์เลยปิ๊บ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  ครับอันนี้เป็ดอะไร เป็ดเทศ
เสียด
เทศเนี่ยแม่แม่หรือพ่อมันอ่ะ นั่นตัวผู้มันอ่ะตัวใหญ่อ่ะ ปิ๊บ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  บรรยากาศบ้านๆครับ ปิ๊บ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  กี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ลูก ในป่ามาอีกแล้วตัวหนึ่งปิ๊บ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  ปิ๊บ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  เดี๋ยวปิ๊บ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  สองตัวหนึ่งสอง สองตัวแล้ว สามสี่ห้าหกตัวลูกหก ตัวโตมีสามตัว ปิ๊บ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  น่ารักไหม เนี่ยน่ารักดีป่ะ ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  อุ้ยนู่นมาอีกตัวแล้ว ดื้อเขาเลยนะโดนอะไรโดนหมากัดเหรอ ฮะพี่ โดนหมากัดเลยหลังมันเป็นงั้นนะ
เป็น
หรือถ่ายขน
เป็ดหน่อย
ฮะ
เป็ดหน่อยที่นั่น
อ๋อกำลังถ่ายขนเนี่ยเนี่ย
คนไม่ขึ้นบนติ่ม
อืม นึกว่าหลังเป็นอะไร ตัวผู้มั้งนะ นี่น่าจะเป็นตัวเมียครับนี่เป็นตัวผู้ดูหัวตะกอนแหม เท่ซะด้วยวันนี้เร็ว ไม่กลัวคนนะครับนี่เป็นไงนี่ สายตูดซะด้วย น่ารัก ตรงนี้ต้อง อยู่กับสระน้ำเนาะ กับน้องชายครับน้องชายสุดหล่อ ตัวเล็ก